กราบนมัสการกับปู่ค่ะ
เราเจริญพรเลยเนาะโจเนาะ
จ้า เจอกันตอนเย็นนะครับปู่เพราะว่าช่วงกลางวันติดภารกิจรับแขกเยอะนะครับปู่
อืม จ้ะ มันก็ว่างแล้วอะไรจังหวะโจโทรมาไม่ว่าง ไอ้ ผัวเมียฝรั่งมาจากเยอรมัน
อ๋อ
คนไทย
จ้ะ
แล้วคุยกันก็เลยจะจะรับก็ดูไม่ดีก็เลยกดวาง
อ๋อได้ค่ะปู่จ้ะ ไม่เป็นไรค่ะปู่รับรู้รับทราบ
อืม
<laughs> ไม่มีปัญหาค่ะปู่
ถ้าอย่างนี้ก็คือเออใช่เราต้องเข้าใจกัน
จ้ะ
เออถ้าต้องมีแขกถ้าไม่มีแขกก็ไปรับเราทำงานอย่างนี้นะอืม
จ้ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาตามแนวทางเพื่อนบ้านนะคะปู่ แนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงงวดนี้เข้าวิ่งลูดนะคะ เลขออกเนาะเจ็ดสองหกเจ็ดห้าสามสามตัวเจ็ดห้าสามสองตัวหกเจ็ด หกมาล่างนะคะปู่เลขวิ่งโอ้ยสามก็มา สามก็เข้าเนาะโอ้ยเห็นแต่หกสามก็มา เข้าทั้งสาม และเข้าทั้งหกนะคะปู่โอ้ยแอดนี่ไหม เห็นแต่เลข <laughs> ตัวเดียว โอ้ บางทีก็หลงหลงลืมลืม ดูไม่ละเอียดถี่ถ้วน กราบขออภัยนะคะวิ่งลูดสามกับหกเนาะ เข้าทั้งสามทั้งหกเลยเนาะค่ะปู่ ปรากฏว่า มาห้าสามเนาะค่ะสามหกอู้เสียดายเนาะค่ะปู่แต้มเดียวเนาะ สามหก
จ้ะ อืม
เนี่ยไม่งั้นก็แตกอีกสามงวดติดเลยนะเนี่ยจับคู่ ตอนนี้
ถ้าไม่เป็นเลขเก่าถ้าเป็นเลขเก่าก็มาเป็นเลขเก่าก็เลยไม่เอาห้าใส่นี่
โอ้ยปู่เลขเก่ามันมาบ่อย เลขเก่ามามันมาเลขเก่าๆนั่นแหละที่คนไม่ซื้อ
อืม วัน วันวันวันศุกร์มันออกศูนย์ศูนย์หก เจ็ดห้าสาม
ใช่
มาวันจันทร์แม่ออก เจ็ดสองหกเจ็ด สามห้าเออ
ห้าไม่ได้ออกเจ็ดห้าสาม
เออ
ออกตัวเดิมแต่ว่าสลับแค่เจ็ดกับหกหลักพันกับหลักร้อยแค่นั้นเอง
เออ ใช่มันแต่คนที่ถูกก็ถือว่าฟุกสุดๆเลย
เนี่ย
อืม
ก็ โอ้ก็ถือว่าโชคดีไป
ก็ดีใจกับคนถูกอืม
ก็สามงวดติดแล้วนะคะปู่เริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วค่ะ หลังจาก
จ้ะ
ปีเก่านี่ถูกจนนับหลงแล้วนับไม่หวั่นไม่ไหว ปลายปี
น้ำลง
ปลายปีธันวานี้นับหลงเลย เลขปู่ ลาว พัดลมใกล้ได้ยังเนาะพัดลมอีกสิบเจ็ดตัวนี่เนาะ
อืมเดี๋ยวก็ได้นะใจเย็นๆเนี่ยนะเออ
ค่ะ
ก็ยังทาสีปูกระเบื้องด้านหน้าเดียวอืม
เริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วค่ะสามเอ็ดธันวาก็เข้า
อืม
ยี่สิบเก้าธันวาก็เข้า ยี่สิบหกธันวาก็เข้า ยี่สิบสี่ธันวาก็เข้าอ่ะ ยี่สิบสองธันวาก็เข้า สิบเก้าธันวาก็เข้าเนอะ นะ อ่ะขอนับเดือนธันวาปลายปีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเนอะค่ะ แปดงวดเอ้ยสองงวดนี่ไม่นับ ห้าหกเจ็ด หกงวดนะคะปู่ปลายปีเข้าหกงวดติดๆเนาะ สิ้นสุดสามสิบเอ็ดธันวา แล้วก็เว้นไปสองงวดมาสตาร์ทที่ อ่าใหม่นะคะก็คือวันที่เจ็ดมกราเจ็ดหกตรงๆแล้วก็เก้ามกราเก้าศูนย์วิ่งรูดเก้า งวดที่ผ่านมาสามกับหก เข้าที่วิ่งรูด ตามต่อนะคะปู่งวดนี้ทำเสร็จหรือยังครับปู่
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะอืม
เสร็จตั้งนานแล้ว <laughs> ปู่ว่า
อืม
ตั้งแต่โทรหาโจนั่นแหละ <laughs> โอ้ยตั้งแต่กี่โมงแล้วนี่
อืม
ตั้งแต่ยังไม่เที่ยงนะครับปู่เนาะ
จ้ะ
อ่ะ
ประมาณสิบโมงที่โตสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ประมาณนี้
จ้ะ
ก็บอกว่าแป๊บแป๊บเดียวว่างั้นแป๊บแล้วก็อยู่ก็ นั่งสมาธิเดินจงกรมเล่นไป แล้วมาก็กำลังรับแขกเลย
พอแป๊บโทรกลับไปอีกปู่ไม่ว่างอ่ะก็ไม่เป็นไร หลายแป๊บเลยก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะจังหวะว่างทันอยู่หรือกว่าเลขจะออกนะครับปู่เนาะ พรุ่งนี้สองทุ่ม
จะทำพรุ่งนี้ก็จะปล่อยอีกพรุ่งนี้จะปล่อยหวยเลขธูปอีกสองเบอร์
จ้ะ
เลขธูปเข้าทั้งสองเบอร์เลยไม่ได้ปล่อยไปเจอกันนะ
เอ้า
อืม
ไม่ไม่ปล่อยมาเหรอครับปู่
ก็จุด ก็จุดที่ตอตะเคียนไงมันได้ ห้าแปดสามไงก็เลขมันมาแล้วก็เลยไม่เอาไงแล้วจุดที่หน้าห้องเนี่ยที่เสาตกมันเนี่ย อืมที่เสาตกมันนี่ ก็ได้ เจ็ดเก้าห้ามันก็เข้าทั้งสองดอกเลย
อืม โอ้เสียดายนะครับปู่
อ่าก็มันมาทั้งก็มาแล้วทั้งคู่เลยมาข้างหน้าข้างหลังทั้งคู่แล้วก็เลยไม่เอาทั้งคู่เลยพอออกมาโอ้โห กู ก็เนี่ยวันจันทร์จะจุดอีกพรุ่งนี้จะจุดจะลงคลิปอีกนะ
<laughs> จ้า
ลงอีกคลิปหนึ่งเนี่ย
วิ่งรูด
บอก
ตัวไหนครับปู่เรา
วันนี้วิ่ง ลูดที่ สี่ กับเก้านะ
สี่กับเก้านะคะ
จ้ะ
เอา จับสองตัวค่ะปู
จับสามตัว
สามตัวเออพูดผิดจ้ะ
จับสามตัวไปที่ ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้าค่ะ
หกแปดเก้า
หกแปดเก้าค่ะ
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้าค่ะ
จ้ะตัดเล่นสองตัว สี่ห้า
สี่ห้าค่ะ
สี่หก
สี่หกค่ะ
หกห้า
หกห้าค่ะ
แปดเก้า
แปดเก้าค่ะ
ให้แค่นี้เลยแค่นี้ไม่มีสี่ตัวมีแค่นี้นะอืม
ห้าแปดไม่ได้ตัด หกแปดไม่ได้ตัดสี่แปดไม่ได้ตัด
จะตัดเพิ่มก็ได้เพราะมันมีมีมีนิดเดียวเองนะ
เอาตัวไหนครับปู่
แต่เพิ่มเพิ่ม หกเก้า แปดหกสักตัวก็ได้นะ
แปดหกค่ะ
จ้ะ ห้าแปดหกสักตัวก็ได้นะ
แปดหกเนาะ
จ้ะ
ห้าแปดเอาไหมอ่ะปู่
ห้าแปดก็ได้ตัดก็ได้นะตัดเถอะโจ
ห้าแปดเนาะ
จ้ะ
อ่ะโยขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งสี่แปดนะคะใครชอบก็
อ่า
ชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาเนาะเพราะมันมีเลขวิ่งสี่ด้วย
โอเคครับ
อย่าว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเนาะเนาะถ้าไม่ชอบก็ไม่เอาก็ได้เนาะที่แอดตัด
เล็ก ไม่ ก็ไม่ต้องไม่ต้องตามชอบใครก็ตามไปนะ ดวงสมพงษ์กันก็ตามกันไปนะ ไม่ตามใครก็ไม่ว่าตามตัวไปแล้วกัน
เพราะว่าสี่แปดเนี่ย
ไม่ตามตัวก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่ใช่อะไรหรอกปู่เลขสี่แปดเนี่ยโจจุดธูปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะมันยังไม่มา ก็เลยว่าโอ้เอาสี่แปด
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะจุดธูปอีกสองดอกมาเลขอะไรก็ปล่อยนะ ปล่อยหวยเราเสร็จแล้วก็จะปล่อยหวยไทยต่อไปเลย
ปู่สามตัวเน้นตัวไหนครับปู่
สามตัวก็เน้น หกนี่แหละนะหกแปดเก้าเนี่ยนะ
แปดเก้านะครับปู่ แล้วก็
สี่ห้า สี่ห้าเนี่ยสองตัวสองเบอร์นี่แหละนะสี่ห้าเนี่ยนะ
คือเลขสามตัวนี้เน้นที่หกแปดเก้าชุดเดียวใช่ไหมคะ
เนี่ยหกแปดเก้า
จ้ะ
มันมีสามตัวใครจะชอบตัวไหนก็ใส่ไปเถอะนะ อืม
แล้วก็สี่ห้าใช่ไหมคะปู่เลขสองตัวเน้นสี่ห้าใช่ไหมคะ
แต่ปูปูที่มันชอบนี่ สี่ห้านะปีนี้น่าจะเป็นพระเอกสี่ห้าของแชมป์นะน่าจะมาดู
แล้วก็ สี่ สี่ห้าแล้วก็ตัวอะไรอีกครับปู่ เน้น
สี่สี่ห้าก็แปดเก้านี่ไงแปดเก้านี่แหละนะอืม
สี่ห้าและแปดเก้านะคะปู่จ้ะ
เดี๋ยว
นี่ค่ะ เน้นสองชุดเองเนาะปู่เนาะ
จ้ะไม่เยอะไม่ต้องเน้นเยอะจ้ะอืม
จ้ะ เลขสี่ตัวมีไหมครับปู่
ก็บอก ถ้ามีสี่ตัวก็ใส่หกห้าแปดเก้านี่เลยนะ
หกห้าแปดเก้า สี่ตัวมา
อืม จ้ะ
สี่ตัวคือหก ห้าแปดเก้านะครับปู่
จ้ะ
จ้ะ
ตอนแรกก็จะให้เบอร์เดียวเลยเนี่ยมันจะให้สี่สี่ห้าห้าแปดเก้านี่นะสี่ห้าเนี่ย แล้วก็แปด สี่ห้ากับแปดเก้านี่นะ
เดี๋ยวรอดูเลขธูปพรุ่งนี้เหรอครับปู่
จะเลขทูปปล่อยเลขทูปปล่อยเลขทูปเสร็จก็จะไปหัวใจตามไปเลยนะ
อ่ะ
ปล่อย ปล่อยเลขทูปเจอเช้าหน่อยแหละนะ
ค่ะอ่ะปู่พิษณุโลกขอทวนขอทวนอ่าตัวเลขก่อนนะครับปู่ อ่ะ ปู่พิษณุโลกลาวสิบสี่มกราคมสองห้าหกเก้าวันพุธรอบสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มยี่สิบสี่ตรงเป๊ะนะวิ่งรูดสี่กับเก้าให้น้ำหนักเท่ากันเลขสามตัวมีห้าแปดเก้าหกแปดเก้าสี่แปดเก้าเน้นที่หกแปดเก้า สองตัวจับที่สี่ห้าสี่หกหกห้าแปดเก้าแปดหกห้าแปด สี่แปดเนาะสี่แปดในแอดมักเนาะแต่ว่าไผบ่มักก็บ่เป็นอย่างเนาะ <laughs> พอจับออกมาปู่เน้นให้สี่ห้ากับแปดเก้านะคะเลขสี่ตัวหกห้าแปดเก้านะคะปู่ ถูกนะคะปู่
ถูกจ้ะถูก
อ่ะรอเลขทูบด้วยนะคะเลขทูบที่เข้าดีๆมันเลขทูบที่ไหนอะคะปู่แม่ตะเคียนเหรอ
แม่ตะเคียนก็หน้าห้องนี่แหละเสาตกมันนี่แหละนะ
จ้ะ อืม
เสาตกมันงวดที่ผ่านมาเข้าทั้งสองดอกเลยมันมันไปตรงกับเลขที่ออกแล้วที่ไม่ให้ไปนะ
อืม
ได้ห้าแปดสามอีดอกหนึ่งได้เจ็ดเก้าห้านะ
จ้ะ
กลับหูก็เข้าเลยโป๊ะเลยเข้าทั้งสองดอกเลย วันนี้ก็ไปตลาดมาแล้วไปซื้อธูปมาแล้วซื้อพญานาคมาแล้วไปไอ้ไข่แล้วก็จีนมา
ค่ะ อ๋อ
สามชุดแล้วก็จะจุดทีละสองดอกนี่แหละนะ
จ้ะ
แล้วก็ค่อนข้างจะเข้าดีก็แม่ตะเคียนก็เนี่ยปู่เอาแก้วมังกรมาเลี้ยงนะ
จ้ะ
เอาแก้วมังกรมาเลี้ยงว่าเออให้โชคให้ชัยก็เอาแก้วมังกรมาเลี้ยงแล้วก็ซื้อองค์มาให้นะ
จ้ะ
ถ้ามีโชคมีชัยใหญ่ก็จะซื้อองค์ขนาดใหญ่มาให้เลยนะ องค์ขนาดใหญ่ชุดมาแขวนเลยนะ
จ้ะ
ขอให้บอกอย่างเดียวนะเรื่องเรื่องให้เนี่ยให้อยู่แล้วนะ อืม
ขอให้เป๊ะๆนะปู่เนาะ สองตัวก็ได้สามตัวก็ได้นะคะปู่เนาะ
ขอให้มาให้อยู่แล้ว สองตัวสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้บางที เอฟ ซี เขาก็ โอนช่วยมาว่าเออว่าปูซื้อเลยข้างล่างที่ใหญ่ๆให้สมศักดิ์ศรี ก็แม่นๆเนี่ยก็จะไปอะไรนะก็
<laughs>
เผื่อเขาจะหายเคืองเราแล้วเผื่อเขาจะหายเคืองกันแล้วกลับมาดีกันไง
อ่ะ จ้ะ
เคยมีเรื่องมีราวกันไป พังบ้านเขาเผาบ้านเขาไง
ปู่อวยพร
ก็อาจจะหายเคืองเราแล้วก็
ปู่คะ
มาให้
ปู่คะอวยพรให้ เอฟ ซี มีโชคหน่อยค่ะพรุ่งนี้รอบเย็นรอบค่ำอะค่ะลาว
อืมก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ดูโจอยู่นี่นะดูฟังปู่อยู่ก็ ขอให้โชคดีทุกปีใหม่กันทุกคนแหละนะกดไลค์กดแชร์ให้ตัวไป ก็ใครชอบก็ตามไปนะที่เน้นเลยก็เนี่ยนะ หกสี่เนี่ยนะหกหกสี่หกแปดเก้าอะไรพวกเนี้ยนะน่าจะมาแล้วนะ อืมก็ติดตามไปพรุ่งนี้ ก็จะปล่อยเลขธูปอีกสองเลขนะ แล้วก็ปล่อยหวยไทยไปพร้อมกันเลยนะ หวยไทยก็ไม่กี่เบอร์ก็ขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่ มีเงินใช้กันเนาะอย่าเจ็บอย่าจนกันเลยให้เฮงๆรวยๆตามพศเลยเนาะ หรือใครถูกใครอะไรอยากจะร่วมพัดลมมาก็ยังรับอยู่นะพัดลม ปลั๊กสวิตช์สายไฟนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยเลย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยเนาะอายุโนสุขังพลังเลยสาธุสาธุเลย
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ ก็ แนวทางของปู่พิษณุโลกนะคะโอ้ย เข้าสนั่นหวั่นไหวเข้าติดติดปลายปีที่แล้วนะ มาสตาร์ทใหม่นะคะมาเริ่มสตาร์ทใหม่เข้าสามงวดติดรวมวิ่งลูดด้วยนะคะสายวิ่งสายลูดเนาะ เลขพอบอกจะสร้างกับวัดกับวา เกี่ยวกับทางวัดเนาะ เลขปู่มักจะเข้า ดีมากๆเลย เหมือนงวดที่สร้างแท่งน้ำก็แตกสามตัวหลายรอบเนอะ อ่ะคุณพ่อคุณแม่ ที่เข้ามารับชมรับฟังขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใด กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดก็ขอให้แตกสามตัวสองตัวไปลาวพรุ่งนี้คำคง ขอให้เฮงให้รวยถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยลอตเตอรี่ไทยเนาะ ทางนี้นั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็น แนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ